สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 30 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารนะคะ การใช้เหตุใช้ผลในการค่อยๆคิดค่อยๆพูดนะคะ ช่วงนี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องการความชัดเจน การตรงประเด็นนะคะ การแก้ไขสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา มีความซื่อตรงนะคะ ไม่ทำเรื่องที่ผิดจริยธรรม หรือว่าผิดกฎหมายต่างๆนะคะ การงานนะคะ ภาพรวมอาจจะมีเรื่องขัดแย้งเรื่องของการถูกขโมยผลงาน ถูกก๊อปปี้ หรือการถูกเข้าใจผิดจากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าบางรายอาจจะมีเหตุให้ติดขัด ล่าช้าไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีการหยุดพัก พักร้อนนะคะ หรือว่าทำงานแบบไม่ต่อเนื่องก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความคิดความเครียดปัญหาส่วนตัว เรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่จุกจิกชาวธนูได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ค่อยๆจัดการการทำงานจัดการปัญหาอย่างรอบคอบด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีโชคจากการเสี่ยงทายเกิดขึ้น มีได้มีเสียนะคะ ก็อย่าให้เกินตัวนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีการลงทุนเล่นหุ้นต่างๆ ก็ให้ดูพื้นฐานนะคะ เรื่องของการเก็งกำไรหรือการพนันอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ระวังเรื่องของข้าวของสูญหาย หรือว่าขโมยขึ้นบ้านของมีค่าตกหล่นแบบนั้นนะคะ สุขภาพเกี่ยวกับโรคปากโรคฟัน ในช่องปากต่างๆ ระบบทางเดินอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะต้องดื่มกินอาหารที่สดสะอาด เคี้ยวอาหารให้ละเอียดเป็นต้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องถ้าพบรักแล้วนะคะ ให้ดูให้ดีเป็นเรื่องของมือที่3 หรือว่าคนไม่โสดจริงหรือเปล่านะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ทำให้ต้องเกิดคู่แข่งขึ้นมาได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ห่างเหิน ห่างกันเพราะระยะทางหรือการทำงานเป็นเหตุ บางคู่อาจจะมีเรื่องหึงหวงนะคะ เรื่องน้อยใจ เรื่องของมือที่3 หรือว่าการหึงหวงจากการที่ไปติดต่อพูดจากับคนอื่นๆ ลับหลังโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองสถานการณ์ให้ดีสำหรับชาวธนูในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ